ก็ยังไม่ค่อยได้กลับไปอยู่กรุงเทพนะครับ ยังยังอยู่ที่เชียงใหม่อยู่
มามามา
กลับมาเฉพาะบางทีที่มีงานอะไรแบบนี้
อืม
เพราะว่าลางานไว้ถึงวันที่ยี่สิบกว่า
อ๋อ
แล้วว่าแล้วว่าอะไรนะระยะเวลาที่มันผ่านผ่านมามันก็ มีเหตุการณ์อะไรต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นไม่เหมือนกันก็เลยบวช อย่างครั้งนี้เนี่ยเคยพูดไว้ว่าจะบวชให้ ตอนลียาเกิดสมัยเกิดก็ยังไม่ได้บวชแล้วก็คุณย่าเสียไปก็ยังไม่ได้บวช แล้วก็ พอดีช่วงนี้ที่ผมมีเวลาว่าง สองสาม เดือนที่ขอขอลาได้ก็เลยคิดว่าบวชเลยดีกว่า
อืม แล้วครั้งนี้บวชครั้งนี้ความรู้สึกมันแตกต่างจากทุกครั้งไหมคะในการปฏิบัติธรรมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่รู้สึกที่มันเอาจริงเอาจังมากสุดอะครับเพราะว่าที่ผ่านมามันเหมือนบวชกับสองอาทิตย์ สามอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนี่มันบวชกับสองเดือนซึ่งมันต่างกันเยอะแล้วก็ วัดนี้ค่อนข้างเคร่งเป็นวัดป่าอยู่เชียงใหม่แล้วมันเขา เคร่งจริงจังอะทำอะไรก็ต้องทำตามทั้งหมด ไปดูไปดูเมื่อวานเพิ่งไปดูมาเมื่อวานซืน
เป็นยังไงบ้างคะไปถึงไหนแล้วน่าจะ
ก็ตั้งใจจะให้เสร็จเดือนมกราเนี่ยครับ
แสดงว่าใกล้เต็มทีแล้ว
ใกล้ละ ก็ตกแต่งภายในอยู่
ถูกใจไหมคะเห็นแล้วชอบไหมคะ การที่เขาทำมาชอบ
ชอบครับเพราะว่าออกแบบเอง <laughs>
ถูกใจ
ใช่
ช่างทำถูกใจ
มันนานแล้วครับบ้านนี้ตั้งสร้างมาตั้งห้าหกปีอะไรยังไม่เสร็จสักทีก็คือเป็นบ้านที่ออกแบบกับธัญญ่านี่แหละครับช่วยกันออกแบบแล้ว มันค่อนข้างใหญ่มันใช้เวลานานเหมือนกันแล้วก็ทิ้งไปพักหนึ่ง
แล้วมกราเสร็จนี่ถ้าเสร็จแล้วนี่ก็คือย้ายไปอยู่คู่กันเลยหรือเปล่า
มันก็
ไม่รู้
ไปไปมามาอยู่แล้วอะค่ะ เพราะว่ายังมีบ้านที่สุขุมวิทอีกบ้านพ่อบ้านแม่อย่างเงี้ยค่ะอืม
พี่ธัญญ่าก็ยังไม่ยอม
อะไรคะ
พี่ธัญญ่าก็ยังไม่ยอมเขาไปอยู่ด้วยกัน
ก็เดี๋ยวก็รอดูถึงเวลานั้น
เอออย่างนั้นก็ได้ต้องลุ้นให้เสร็จให้เร็วๆหรือเปล่า
<laughs>